ไฟไหม้บ้านที่บ้านดงห้วยเปือย เผาบ้านตัวเองนะคะ เพื่อนๆ นะ ดูละ เผาบ้านตัวเอง ข้าวของเกลี้ยงหมดเลย เหตุเกิดขึ้นเผาบ้านตัวเองนะคะนี่นะ สาเหตุเกิดจากเผาบ้านตัวเองบ่คะเนี่ย เผาเองบ่จ้ะ อ้าว เกิดจากเผาบ้านตัวเองติ บ่มีไผเฮ็ดหยังให้ เฮ็ดเอาเองเจ้าของแม่นบ่ ไฟไหม้บ้าน เผาบ้านตัวเองแม่นบ่เนาะ คุณลุงเผาบ้านตัวเองเนาะ ชื่อบ้านเพิ่นนายหยังเนาะนี่คะ
นายทวี
นายทวี
นายทวี ลูกเหมาะ
นายทวีหยังเกาะ
นายทวี ลูกเหมาะ
นายทวี ลูกเหมาะค่ะ บ้านเลขที่หยังนี่เนาะค่ะ
เลขที่ 553
553 บ้านดงห้วยเปือยเนาะ
ครับ
หมู่หยังนี่พ่อ
หมู่ 5
นายทวี
ทวี ลูกเหมาะ
หมู่ 5 เนาะ บ้านดงห้วยเปือยเนาะค่ะ ตำบลห้วยเปือย อำเภอบ้านม่วง จังหวัด ตำบลดงหม้อทองค่ะ ตำบลหม้อทองค่ะ เผาบ้านตัวเองค่ะ สาเหตุก็สิเมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอาเนื้ออ่อนบ่
เออพ่อลุง
ครับ
สาเหตุคือสิเมาแล้วเนาะ
เมาแล้วครับ เมาแล้วครับ
สาเหตุเมาเนาะค่ะ ลูกเมียบ่อยู่บ้าน
เออ ลูกเมียเขาก็ไปเกี่ยวข้าวเนาะ
ลูกเมียไปเกี่ยวข้าว เจ้าของอยู่บ้านคนเดียวก็เลยเผาบ้านเจ้าของเนาะค่ะ เหตุเกิดที่บ้านดงห้วยเปือยเนาะค่ะ บ้านดงห้วยเปือย หมู่ 5 ตำบลดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะคะ ไฟไหม้บ้าน เผาบ้านตัวเอง เสียหาย ข้าวของเสียหาย บ้านก็คงจะอยู่ไม่ได้ละค่ะ บ้านก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้ว
นั่น นั่นเจ๊เนี่ยเล่า
ใส่
นั่น หันหลังมานี่
โอ้ เนี่ย เจ้าบ่อยู่เฮือนบ่อา เจ้าบ่ได้อยู่เฮือนติ
บ่
เป็นเจ้าของเฮือน
บ่ เป็นญาติพี่น้อง
เป็นญาติพี่น้อง อ๋อ เป็นญาติพี่น้อง
ได้จองจะคนเข้าไป
เพิ่นว่าย้านมันหลูลงใส่หัวว่าซั่น
ไม้สิหักลงใส่ได้ ออกมาเลย
เออ มันก็บ่แน่ล่ะเนาะ
ออกมาก่อนครับ ยาม
ก็เท่ากับอยู่บ่ได้ละเนาะ เท่ากับเสียละ เฮือนเจ้าบ่อา
จ้า
โอ้ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ตัวนี้แหม แสดงว่าสามีเราก็สิบ่อยู่หลายปานใดตัวนี้ อายุเราก็สิบ่
บ่แม่น
อันนี้นะลูกสาว
เป็นลูกสาว
โอ้ อันนี้ลูกสาว โอ้ แสดงว่าพ่อใหญ่เป็นผู้เผา เราอายุเท่าไหร่
เท่าไหร่ 57 ปี
โอ้ เราเครียดอีหยังเนาะนี่ 57 ปี รุ่นเดียวกันกับพ่อใหญ่พงษ์กันตัวนี้ <laughs> เราเครียดอีหยังเนาะ 57 บ่ โอ้ อายุ 57 ปีแล้วค่ะ คนที่เผาบ้านเนี่ยนะ เป็นบ้านเป็นเฮือนเป็นซ่านแล้วเนาะ ค่ะ นะคะ สาเหตุเกิดจากการเมานะคะ สาเหตุเกิดจากการเมาไฟไหม้บ้านนะ